จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพระสันตปาปาผู้เป็นผู้นำแห่งชาวคริสเตียนกลับกลายเป็นพวกคลั่งศาสนาตัวพ่อที่เปิดประตูนรกบนดินขึ้นมาเพื่อหวังจะดึงพวกไม่รักพระคริสต์ลงนรกให้หมดเวรล่ะทีนี้กับพระสันตปาปาเอ็งก็ไม่เว้นเลยเนี่ยเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปเรแกนจะแก้ปัญหาได้ไหมไปหาคำตอบกันได้ในสรุป Inside Job ซีซั่นที่สอง อี พี ที่สี่ครับ และก็เหมือนเดิมนะครับทุกคน ถ้าทุกคนชอบให้เราเล่าเรื่องราวแบบนี้ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ครบ สามพัน ไลค์ด้วยนะครับ เราจะได้รู้ว่าทุกคนชอบคลิปแบบนี้นะ แล้วก็ช่องของเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับ เอาล่ะถ้าทุกคนทำธุระกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย พวกเราไปลุยพร้อมกันเลยครับ ณห้องอาหารของบริษัทคองนิโตอิงส์วันนี้เรแกนมาแปลกมากๆครับ เธอดูจะอารมณ์ดีผิดหูผิดตา ก่อนจะมาเมาส์กับจีจี้เกี่ยวกับรักครั้งใหม่ของเธออย่างรอนสเตทเลอร์นั่นแหละ ดูเหมือนเรแกนจะรู้สึกว่ารอนเนี่ยเข้ามาเติมเต็มหลายๆสิ่งให้กับเธอจริงๆ และตอนนี้เธอต้องการจะขอรอนเป็นแฟนแบบจริงจัง เลยมาปรึกษาตัวแม่อย่างจีจี้ซะหน่อย เผื่อว่าจะได้ข้อมูลดีๆมาบ้าง แต่ประเด็นก็คือที่ไหนล่ะ ที่ที่โรแมนติกพอจะขอหนุ่มคนนี้เป็นแฟนเรื่องนั้นติดใจเรแกนมาตลอดกระทั่งมาถึงที่ประชุม อยู่ๆไอ้บ้าแรนก็เข้ามาโวยวายเกี่ยวกับเรื่องที่พระสันตะปาปาองค์ใหม่ดูหมิ่นพวกเราและสถานการณ์ที่ย่ำแย่ต่างๆ เช่นตอนนี้คนไปโบสถ์น้อยลงเป็นประวัติการณ์คณะคาร์ดินัลจึงว่าจ้างให้คองนิโตสร้างนรกบนดินแบบเทียมขึ้นมาให้คนหวาดกลัว คนจะได้หันมาเข้าโบสถ์มากขึ้น แต่ติดตรงที่พระสันตะปาปาคนใหม่เนี่ยเป็นพวกชิวจัดและปฏิเสธสัญญาสร้างนรกนั่น แรนเลยต้องการให้ใครสักคนในทีมไปกรุงโรมเพื่อทำการล้างสมองพระสันตะปาปาคนใหม่นี้ให้กลายเป็นพวกคลั่งศาสนาสุดโต่งและโอบรับนรกบนดินซะเพื่อให้ธุรกิจระหว่างสององค์กรลับเดินต่อไปได้นั่นเอง และทันทีที่เรแกนรู้ว่าภารกิจเนี้ยเกิดขึ้นในโรม ประเทศอิตาลี เมืองแห่งความโรแมนติก เธอก็รีบตกปากรับคำทันที เพื่อทำให้สัญญานรกนี้เกิดขึ้น และแน่นอน แผนขอรอนเป็นแฟนก็ต้องสำเร็จด้วยเช่นกัน เรแกนจึงนัดกับรอนไว้เรียบร้อย ถือว่าเป็นพักร้อนไปในตัวด้วยก็แล้วกัน ภาพตัดกลับมาที่กรุงโรมอย่างรวดเร็ว เรแกนกับรอนเข้ามาพักในห้องเดียวกัน และเริ่มบทสนทนากุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกันกลางเมืองแห่งความโรแมนติกภารกิจครั้งนี้ดูเหมือนจะง่ายนะ ก็แค่ล้างสมองพระสันตะปาปา ให้รับสัญญาสร้างนรกก็แค่นั้นเอง แค่สองวิก็เสร็จแล้ว แล้วเราจะไปเที่ยวกันต่อยาวๆเลยใช่ไหม ใช่ครับ ความจริงมันก็ควรจะเป็นแบบนั้นแหละ แต่มันจะง่ายแบบนั้นจริงๆเลยเหรอ ขณะที่ทีมงานของเรแกนก็ต้องมานั่งกลอย ที่เห็นเรแกนไปโรมคนเดียวสบายใจเฉิบ ก็เลยมาวางแผนคอร์รัปชันเล็กๆด้วยกัน โดยการเบิกงบสร้างนรกเทียมมาเกิน แล้วเอาเงินนั้นน่ะไปเที่ยวโรมกันบ้าง โดยมี เจ อาร์ ที่นึกว่าจะมีตำแหน่งสูง แต่ที่ไหนได้ดันกลายมาเป็นลูกกระจอกซะงั้น และก็ได้แฝงตัวอยู่ในทริปนี้ด้วย แน่นอนแหละ อยู่กันครบตีแบบเนี้ย ความบันเทิงต้องเกิดขึ้นชัวร์ๆ ภาพตัดกลับมาที่ด้านของเรแกนที่เร่งทำภารกิจสุดๆเพราะกลัวไปร้านที่แอบจองไว้เพื่อขอรอนเป็นแฟนไม่ทันเธอกับรอนเดินมาพบกับพระคาร์ดินัลเพื่อดำเนินการตามแผนล้างสมองพระสันตะปาปาคนใหม่ที่อนุญาตให้แม้แต่หมาเกย์แต่งงานกันและพอมาถึงปุ๊บรอนก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงหยิบไม้กางเขนอันนึงขึ้นมาซึ่งเป็นปืนคาทอลิกที่เขาสร้างขึ้นเองยิงใส่หน้าพระสันตะปาปาทันทีโดยปืนนี้จะทำให้คนที่ถูกรังสียิงใส่กลายเป็นคาทอลิกโดยสมบูรณ์ยิ่งปรับระดับเยอะก็ยิ่งคลั่งศาสนามากขึ้นเรื่อยๆซึ่งเรียกว่าใช้ได้ผลดีเลยแหละครับท่านเพ้อถึงแต่เรื่องศาสนาทันทีที่ถูกยิงแต่ติดตรงที่กว่าท่านจะซึมซับศาสนาจนคลั่งและยอมให้เปิดสัญญาณนรกบนดินได้เนี่ยก็กินเวลาไปเกือบชั่วโมงซึ่งมันไม่ทันร้านที่เลแกนนัดไว้อย่างแน่นอนและในเวลานั้นก็เป็นช่วงที่อิลูมินาติโทรหารอนพอดีเรแกนก็เลยแอบเอาปืนคาทอลิกที่ปรับสุดกระหน่ำยิงใส่พระสันตะปาปาแบบไม่ยั้งเพื่อหวังให้ท่านกระจ่างและคลั่งศาสนาแบบสุดโต่งอย่างรวดเร็วแต่หารู้ไหมว่าเรื่องนั้นน่ะมันผิดถนัดครับเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นจากนี้อาจจะกระทบความสัมพันธ์ของเขากับรอนได้เลยก่อนภาพจะตัดกลับมาที่ทีมคองนิโตอิงส์ที่เดินทางมาถึงสนามบินเฉพาะองค์กรลับแล้วเรียบร้อยซึ่งวิธีการ boarding การเช็คอินเรียกว่าเหมือนสนามบินทั่วไปแบบเป๊ะๆเลยครับต่างกันที่สนามบินเนี้ยมีแต่พวกเอเลี่ยนกับพวกแปลกๆทั้งนั้นเลยเนี่ยดิซึ่งความจริงก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรให้น่าห่วงหรอกครับถ้าหากเกลนไม่ใช้อำนาจชายชาติทหารของตัวเองไปกลางใส่คนอื่นไปทั่วนะจนหัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยต้องออกมาเตือนและได้รู้ว่าพนักงานที่เนี่ยไม่ใช่คนทั่วไปแต่พวกเขาคือ ที เอส เอ ที่ยกตนเป็นสาขาที่หกของกองทัพอย่างไม่เป็นทางการและเขากำลังต้องการตัวทหารยศสูงอยู่พอดีเพื่อเปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้ถูกต้องและพูดออกมาว่า ที เอส เอ นั้นเป็นหนึ่งในสาขาของกองทัพอย่างเป็นทางการเกลนก็เลยถูกจับตามองและถูกพวกนั้นจับตัวไปเพื่อหวังจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้เป็นจริงโดยที่เพื่อนๆไม่สนใจเจ้านี่สักคนขณะที่ด้านของเรแกนเองนั้นรอนกลับมาจากคุยโทรศัพท์กับ เจ ซี แล้วเรียบร้อยแต่ก็ต้องแปลกใจที่ท่านพระสันตะปาปาเข้าถึงแก่นพระคริสต์ไวกว่ากำหนดเอ๊ะนี่หรือว่าอุปกรณ์ของฉันผิดพลาดหรือเปล่าเนี่ยรอนแอบสงสัยอยู่ในใจแต่ก็ช่างเถอะมันก็ยังดีที่จะได้ไปเที่ยวกับเรแกนไวขึ้นแหละนะทว่าทุกอย่างนั้นกลับเลวร้ายลงทันทีเมื่อพระสันตะปาปาเข้าโหมดคลั่งศาสนาสุดโต่งเยอะเกินไปหลังจากเรแกนเร่งปืนคาทอลิกจนสุดและได้เปิดนรกบนดินไวกว่ากำหนดทำให้แผนการของเรแกนนั้นล่มลงอย่างไม่เป็นท่าแถมมันทำให้รอนเครียดอีกต่างหากเพราะเขาคิดว่าทุกอย่างมันพังเพราะปืนคาทอลิกของเขามันเป็นเพราะฉันเองที่เอาเรื่องงานมาปนกับเรื่องส่วนตัวมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ฉันไม่อยากจะออกเดทยังไงล่ะได้ยินแบบเนี้ยเรแกนก็ผงาทันทีสิครับจะให้แผนขอรอนเป็นแฟนมาพังแบบนี้ไม่ได้นะเลยโทรไปปรึกษากับจีจี้อีกครั้งจนได้ความมาว่าเรแกนนั้นจำเป็นจะต้องสืบให้รู้ทันก่อนว่ารอนนั้นอยากจะเดทกับเธอหรือเปล่าแล้วถึงค่อยขอรอนเป็นแฟนเพื่อป้องกันความผิดพลาดแผนต่อไปจึงต้องอาศัยไหวพริบกันหน่อยละภาพตัดกลับมาที่เกลนที่ถูกจับไป เขาก็ยังคงถูกเค้นให้พูดว่า ที เอส เอ นั้นเป็นหนึ่งในกองทัพอยู่แบบนั่นแหละ ถ้าไม่พูดก็จะไม่ได้เป็นอิสระ จนกระทั่งหัวหน้าพวกมันเหลืออดได้ ถ้าแกไม่ยอมพูดนะ เราจะใช้วิธีที่พวกเราถนัด นั่นคือเกมจิตวิทยา แล้วแกจะเสียใจที่ไม่ใช้ยศของแก บอกว่าเราเป็นชายชาติทหารเหมือนกัน แล้วหมอนั่นก็ออกไปข้างนอก เพื่อทำอะไรบางอย่าง ขณะที่เรแกนเองก็พยายามจะหยุดนรกบนดินนี้ พร้อมกับต้องรู้ให้ได้ว่ารอนน่ะอยากจะเดทกับเธอไหมอยู่ แผนต่อไปคือการหาประตูลับที่ต้องไขรหัสระดับดาวินชีโค้ดเพื่อเปิดทางเข้าสู่ประตูลับแห่งวาติกัน ซึ่งระหว่างทางนั้นเรแกนก็พยายามใช้กลไกโบราณเค้นรอนแบบอ้อมๆว่าทำไมเขาถึงไม่อยากเดทกับใครเลยอ่ะ ซึ่งก็ได้เหตุผลมาว่าที่เขาไม่อยากเดทอะนะ เพราะใครที่เข้าใกล้เขาอ่ะมักจะต้องเจ็บตัวอยู่เสมอ แต่เรแกนนั้นรู้ตัวดีว่าเธอสามารถรับมือได้ ก็เลยเดินเกมรุกต่อ แต่ก็ไม่ได้ความมากนัก เพราะพวกคลั่งศาสนาบุกเข้ามาในนี้ซะก่อนทำให้ทั้งคู่ต้องถอยร่นกลับไป ซึ่งสถานการณ์ของอีกฝั่งก็เรียกว่าแย่ไม่แพ้กันครับ เพราะสิ่งที่หัวหน้า ที เอส เอ ทำเพื่อให้เกลนยอมเซ็นว่าพวกเขาเป็นหนึ่งในกองทัพเนี่ยคือการอุ้มตัวเพื่อนๆของเขามาทรมาน และให้เกลนนั่งดูเพื่อนๆของเขากรีดร้องแบบนี้แบบเอาเป็นเอาตายเลยเลยครับ เพื่อทำร้ายจิตใจกันสุดๆ แต่ทว่าเจ้าพวกนี้บันดันเล่นผิดคนซะแล้ว ตำแหน่งทหารฝีมือดีของเกลนเนี่ยมันไม่ได้ได้มาเล่นๆนะเว้ย และหลังจากเนี้ยพวกแกเตรียมรับแรงปะทะกันได้เลย ไอ้พวก ที เอส เอ หัวดี ส่วนด้านของเรแกนดูเหมือนว่าจะแย่ลงสุดๆครับ เมื่อเธอพยายามหาโอกาสขอรอนเป็นแฟน แต่ก็ถูกพระสันตะปาปาขัดจังหวะอยู่ได้ แถมยังบอกความจริงกับรอนอีกว่าผู้หญิงคนนี้นี่แหละ ที่เป็นคนยุ่งกับอุปกรณ์ของลูก ทำให้บรรยากาศของรอนกับเรแกนเริ่มสั่นคลอนทันที ด้านรอนก็เซ็งที่เรแกนแอบเอาอุปกรณ์ของเขาไปใช้ และทำให้เขาคิดมาก เพราะคิดว่าตัวเองทำพลาดจนโรมลุกเป็นไฟ ส่วนด้านเรแกนก็เซ็งเหมือนกันที่รอนอ่ะไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ แต่ยังไม่ทันจะได้เคลียร์กัน พระสันตะปาปาก็มาขัดจังหวะอีกแล้ว แถมรอนยังโดนลูกหลงจากปืนคาทอลิกที่เขาสร้างเอง จนกลายเป็นพวกคลั่งศาสนาอีกต่างหาก ดูเหมือนเรื่องจะไปกันใหญ่แล้วนะเนี่ย รอนถูกพวกคลั่งศาสนาจับไปลงนรกใต้ดิน เพื่อชำระล้างบาปที่เขาก่อกับคนหมู่มาก ตอนทำงานกับอิลูมินาติ เรแกนจึงต้องตามลงไปช่วย ด้วยการแบล็กเมย์คุณพ่อที่เฝ้าหน้าขุมนรก จนได้ลงไปในขุมนรกชั้นที่ลึกที่สุด ที่รอนถูกจับตัวไป แล้วภาพก็ตัดกลับมาที่เกลน พี่แกสะเดาะกุญแจออกมาอย่างง่ายดายตอนที่ผู้คุมไม่อยู่ จนเราแอบคิดเหมือนกันว่าทำไมเองไม่ทำแบบนี้ตั้งแต่แรกวะเนี่ย ก่อนจะลั่นคำพูดสุดเท่เอาไว้ว่าไม่มีใครมาทรมานทีมฉันได้นอกจากฉันโว้ย ก่อนที่พี่โลมาของเราจะจัดการตืบแก๊ง ที เอส เอ จอมปากแจ๋วสยับด้วยความโหดเหี้ยมตามแบบฉบับชายชาติทหาร ไม่มีใครเลยที่สามารถหยุดความบ้าคลั่งของเกลนได้ จนต้องถอยทัพกันเกลี้ยง บอกแล้วว่าอย่าให้พี่เอาจริง ซึ่งมันก็เป็นเวลาเดียวกับที่เรแกนลงมายังขุมนรกชั้นที่เก้าพอดี เขาเจอกับรอนในสภาพที่เรียกว่าสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วแหละครับ และยังเอาแต่สารภาพบาปอยู่แบบนั้น เรแกนไม่มีทางเลือกเลยขอโทษรอนไปตรงๆ ที่ดึงเขาเข้ามาพัวพันกับอะไรอย่างนี้ ฉันเองแหละที่ประสาท ฉันน่ะชอบนายมากนะ และฉันเป็นคนชวนนายมาที่นี่เอง เพราะฉันน่ะจะขอนายเป็นแฟนยังไงล่ะ ดูเหมือนเรแกนจะสารภาพเรื่องสำคัญไปเหมือนกัน จนทำให้รอนที่โดนฤทธิ์ของปืนคาทอลิกไปเนี่ยกล้าสารภาพออกมาเหมือนกันว่าเขาก็ชอบเรแกนเหมือนกัน แต่คิดว่าเรแกนน่ะไม่น่าจะชอบเขากลับ เพราะเรแกนเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ปราดเปรื่อง อนาคตไกล ผิดกับเขาที่ชีวิตแตกสลายไม่มีชิ้นดีเลย ซึ่งมันก็กลายเป็นว่าคนพังๆทั้งสองคนได้รู้ความจริงซึ่งกันและกัน ทำให้ความรักก่อตัวขึ้น ก่อนจะจูบกันด้วยความโรแมนติก ทำให้รอนกลับมาเป็นปกติ แต่ที่ไม่ปกติเลยก็คือ ตอนนี้เรแกนกับรอนได้เป็นแฟนกันแล้วเรียบร้อย ขณะที่ด้านของเกลน เขาในฐานะชายชาติทหารผู้แข็งแกร่ง ได้จับเหล่า ที เอส เอ มัดเอาไว้ และระบายความในใจว่าเขารักประเทศนี้มากแค่ไหน จนซื้อใจพวกนั้นได้ และมองว่าเกลนเป็นผู้สูงส่งสักที ก่อนเขาจะมอบเข็มกลัดกากๆให้กับพวก ที เอส เอ ราวกับมอบเหรียญกล้าหาญ และก็ได้สิ่งตอบแทนมาเป็นไฟล์บิน มุ่งหน้าสู่โรม เป็นสิ่งแลกเปลี่ยน และก่อนที่ตอนนี้จะจบลงด้วยฉาก happy ending ของรอนกับเรแกนที่หวานชื่น ในการพาหมามาแต่งงาน โดยให้พระสันตะปาปาเป็นสักขีพยาน และอีกด้านคือพวกของเกลนที่มาช้าไปนิดหนึ่ง เพราะรวมในฝันที่พวกเขาคิด กลับกลายเป็นซากปรักหักพังจากนรกบนดินไปแล้วเรียบร้อย แบบนี้นี่แหละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน เห็นตอนนี้ happy ending อ่ะอย่าเพิ่งได้ใจไปนะครับ เพราะอะไรที่สุขสุดๆ มันก็จะมาพร้อมกับทุกข์สุดๆด้วยเช่นกัน เพราะงั้นเตรียมรับแรงกระแทกให้ดีแหละครับ และก็เหมือนเดิมนะครับทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้นะ ก็ฝากกดไลค์ครบ สามพัน ไลค์ด้วยนะครับ เราจะได้รู้ว่าทุกคนชอบคลิปแบบนี้นะ จะได้ทำมาบ่อยๆเลย และตอนนี้ช่องเราก็มีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับ เพียงแค่ สามสิบห้า บาทต่อเดือน เรียกว่าถูกมากๆนะ หรือถ้าใครยังไม่สะดวกก็แค่กดไลค์คลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเรามากๆแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ